สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่พิมายนะครับผมนะครับอันนี้เป็นท่อออก2นิ้วนะครับผม submerse ของเวอร์จินนะครับผมใช้4แผง 1,100 วัตต์นะครับผมน้ำไหลแรงเต็มท่อนะครับผม แรงดีมากนะครับผมอันนี้ของเรานะครับทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม นะครับโครงสร้างแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผม 0839154536 นะครับผมอีกเบอร์หนึ่ง 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์นะครับ งานดีงานคุณภาพครับผมงานรับประกัน ทุกการติดตั้งของเรานะครับ นี่ให้ลูกค้าดูนะครับผมน้ำไหลเต็มท่อแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวครับ งานเราดี ครับโครงสร้างก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ครับ อันนี้เป็นท่อ2นิ้วนะครับ นี่เราเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ การันตีโดยทีมงานช่างของเรานะครับ เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องกลัวมีการฟ้าผ่าเดินแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเก็บสายไฟให้เรียบร้อยโดยช่างมืออาชีพนะครับผม สวยงามทุกสัดส่วนนะครับผมโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมพ่นสีทับอีกทีนะครับพื้นเทปูนให้เรียบร้อยนะครับ ผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ 0839154536 ครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ครับผม